เด็กๆถูกขังไว้ทั้งวัน สวัสดี ป้าเจอ แบง เบิ่งมึงโลด มันจองพัดลมผู้เดียววะ สาก มึงก็ตีใส่คักแท้ เบิดกระดูกแหม ผู้ใดมาใส่ให้มึงนี่ กีฬาคือนอนเอาคักแท้ พัดลมกับพ่อแบงค์ให้ไปเลยเนาะ สงสัยต้องซื้อใหม่ละ ตัวใหญ่กว่านี้ เบิ่งครับ พัดลมตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่พอสำหรับน้องสางนะครับ สางน่าจะได้ใช้ใหญ่ตัวนี้เพราะว่าตัวเดียวมันเอาหมดเลยครับ ตีจากตีเนี่ยแต่รู้ แล้วตื่นมันเหลือตุ่นผู้อื่นได้ปะ <laughs> มึงมาแบ่งผู้อื่นได้ปะ ฮะ พัดลมต้องแบ่งคนอื่นบ้าง ตันมาเลยมึงอะ <laughs> ตัวอื่นเขาไม่ได้อยู่พัดลมเลย มึงเอาผู้เดียวเบิร์ด คุณน่ะ ทั้งแอร์ทั้งพัดลมเลย เอาตัวเดียวเลยนะลูก สาก สากไม่แบ่งคนอื่นเลยเหรอลูก ฮะ ไม่คิดจะลุกเลยเหรอ ทั้งวันเนี่ย บู๊ยกระดูกก็เอาผู้เดียว ลำบากคักแล้วมึงเนาะ เอ็นดูคัก ออกไปวิ่งบ้างไป ทุกวันนี้ไม่มีเปลให้แล้วนะครับ พอดีเปลขาดไปแล้วไม่มีเปลนอนแล้ว สาก สากออกไปข้างนอกบ้างไปลูกไป ไป ลุกไปข้างนอกเลยลุกสิลุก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 ได้ไหม โอ้ <laughs> ลุกได้ไหม ไปค่ะ พร้อมแล้วเปิดประตูด้วย ไป เชิญเอ็นดูเชิญทุกตัวข้างนอกค่ะ ไป ออกมาออกมา ออกมาออกเดิน เดิน เดิน เลี้ยวขวา ไป อดซ่อนครับ อีวัน ขี่ข่านก็มูครับมาตัวนี้ เวลามันขึ้นมันลงเนี่ยมันลำบากลำบากเลยข้าวสารเนี่ยครับ ก็คือเป็น หมาที่น่าสงสารแล้วก็น่าเอ็นดูที่สุด แล้วก็บ่อยากเข้าเด้แล้วก็จะบ่อยากออกเด้ ยังนอนยังบ่สวงอยู่เห็นปะเห็นปะเขาออกไปเป็นไรปะอยากเข้าบ้านคือเก่าปะเนี่ย เอามันออกแม่มันขี้ข้านนี่นะ แล้วก็บ่อยากออกเด้ มันบอกว่าท่านได้สวง มึงเข้าไปนอนต่อดีกว่าป่ะ มาแค่นี้พอ เบิ่งมันโหลดครับความขี้ข้านของมันบอกให้ออกก็ออกเด้ แต่ออกได้สำนั่นแล้วก็เขาอยากเข้าไปนอนให้เก่ามันคิดว่าพัดลมอ่ะนะ สากจะไม่ทำอะไรเลยเหรอลูกทั้งวันเนี่ย แล้วหนูก็ พัดลมมันดับแล้ว นี่แหละครับ นี่คือหมาที่ขี้เกียจที่สุดในบ้านนะครับ เห็นไหมครับ เบิ่งนี่ท่านนั่นแหละ เอานี่กระดูกเอา คักๆ โอ้ คุณนะ ผมบ่เข้าใจให้กันว่าเป็นอย่างมันก็ง่วงนอนตลอดเวลาหมาตัวนี้ ตัวอื่นเขาออกไปข้างนอกหมดเขาไปเดินเนี่ย ทำไมหนูเป็นอย่างนี้ลูกฮะ อยู่นี่เด้อสันเด้อ คันที่ขี้คร้านปานนั้นก็อยู่นี่เด้อ